สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยววินก็จะพาไปฉีดวัคซีนกันนะครับ วินจะไปเอาไฟเซอร์
การหาพาสปอร์ตไม่เจอแล้วหนึ่ง
Welcome <laughs> พาสปอร์ตหายจ้า
ที่เราช็อก
หลบ เอาไงดีคุณ มึงใช่ปะเนี่ย นี่มึงเอา
มันต้องถึงโพรงจมูกอะความรู้สึกถึงโพรงจมูกยัง
ปลายออกมา โอ้โห ยังไม่ถึงไหนเลย ทำไมอะ อะไร
นั่นแหละเอาไหม
น้ำตาเล็ดแล้วจ้าหนึ่ง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
พี่จี้วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปตรวจโควิดค่ะแบบ Fit to Fly
ใช่ครับ มันต้อง require ให้ตรวจ 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนโดนแยงจมูกนี่คุณ <laughs> แทบนี้จะเป็นยังไง
ไม่เจ็บ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วครับ ตรวจโควิด เรากำลังจะมาตรวจโควิดนะครับ แบบ Fit to Fly มืดจังเลยหน้า นี่ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วนะครับ ตรวจโควิด ไปโดนแดงจมูกกันดีกว่า เริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องไม่ลืมหนังสือกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ นี่เลยก็มาลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอตรวจโควิดกันนะครับผม
เอาแล้วโดนแน่ คนนี้แรงๆได้ค่ะพี่ไม่เป็นไร
ใจเย็น
แรงได้
อย่าเลยสงสารผมเถอะ นี่นะครับ ค่าถ่าย ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักด้วยครับ
เปล่าค่ะ คิดบิลทีหลัง
<laughs> อ๋อ
พร้อมดอกเบี้ย 3%
ไม่ได้นะ อย่าคิดน้อง
ไม่ใช่ 3% ต่อปีนะ 3% ต่อวัน
โอ้โหดอกเบี้ยโหดมาก กำลังไปสนามบินสุวรรณภูมิกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า จะยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เรากระเป๋าเยอะมากนะครับ จัดเต็มๆคนละ2ใบใหญ่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องไปทำการรีแพ็คที่สนามบินอีกรอบหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถที่อเมริกาเนี่ยจะใช้ไม่ได้แน่ๆ ทำการรีแพ็คกันอย่างแข็งขันนะครับ นี่เลยตอนนี้ก็โล่งๆแบบนี้เลย เราก็ repack กันแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ขวางทางชาวบ้าน สงสัยไม่ได้มานาน งงใหญ่ สนามบินโล่งมาก แต่ว่าก็ดูเที่ยวบิน ยกเลิกบานเลยนะครับ ยกเลิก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  โอ้โห
ให้บีเดิน
แถวคือยาวมากนะครับ อันนี้คือ JAL นะครับ ไปญี่ปุ่น ตอนแรกก็คิดว่าไม่มีคน แต่ว่าก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ง่วงมาก ตื่นตั้งแต่ตี 4:45นะครับวันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่นาริตะอีก นี่นะครับสุวรรณภูมิ โอ้โห รุ่งเรือง โอเคจ้า Life Saver จ้า ตอนนี้ได้กินข้าวแล้วนะจ๊ะ Miracle Lounge นะครับ เปิดอยู่ happy มาก ๆ เลย
อันนี้นะครับ
เราก็ได้กินข้าวแล้วจ้ะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง ข้าวผัด ไม่กิน อะไรสลัด ไม่กินผัก ไข่ดาว อันนี้ อุ้ยไส้กรอก น่ากินมาก แล้วก็ ซุปไก่ โอเค เรากินอะไรดี เรา อุ้ยมีข้าวมันไก่ด้วย อันนี้คือข้าวมันไก่เหรอครับ
ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่กับเกี๊ยวกุ้งค่ะ
อ้าว อ่ะ เกี๊ยวกุ้งนะครับ ขอเกี๊ยวกุ้งหนึ่งแล้วกันครับ ได้ แล้วก็มีอะไรกินอีกเนาะ มีขนมด้วยพวกเธอ เอาจ้า อร่อยเกินไปนิดนึง final call แล้วจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นาริตะนะครับ พอดีมา transfer flight ที่นี่ เดี๋ยวจะนั่งต่อไปซานฟรานซิสโกนะครับ นี่ โอ้คิดถึงมาก คิดถึงญี่ปุ่น นั่นมันอาหารหรือเปล่า ไม่ใช่ สุดท้ายนะครับ ร้านอาหารไม่มีซูชิ เศร้ามากอดกินอาหารญี่ปุ่นแบบซูชิอีกนานเลย ถึงแล้วนะครับ เราตอนนี้เราอยู่ที่ซานฟรานซิสโกแล้วนะครับกำลังจะไป immigration เดี๋ยวจะไปออกจากสนามบินกันนะครับผมไปแล้วก็เดี๋ยวไปเอากระเป๋า เหนื่อยจังเลย แล้วก็ต้องไปเอารถด้วยนะ จริงๆ เราเช่ารถไว้ แต่ว่า รถเนี่ยต้องนั่งจากสนามบินเนี้ยอีก 30 นาทีเพื่อไปเอารถนะครับผม นี่นะครับ เขามี ที่ตรวจโควิดให้ฟรีด้วยนะครับ เป็น rapid test ดีมาก ๆ เลยนี่ ให้คุณแท็บไป sign in เข้ามา เราก็ได้รถมาแล้วนะครับ เราจะใช้คันนี้อยู่ 2 อาทิตย์เลย แล้วก็ที่นี่นะครับ จริงๆที่สำคัญเลยก็คือว่าใบขับขี่ไทยสามารถใช้ได้ที่แคลิฟอร์เนียเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องมีใบแปลไม่ต้องอะไรเลย ใช้เป็นใบขับขี่ไทยได้เลยที่เป็นใบขับขี่ใหม่นะครับ ที่มี smart card แล้วก็มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถใช้ได้เลย นี่เลยรถเราไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมก็ต้องเป็นคนขับนะครับ มาถึงแล้ว บ้านของเรานะครับวันนี้ ไหนนั้นใครนะ
หลายเทคจัง
ไหนนั้นใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยโอ้ยเขามารอต้อนรับเราแล้วอ่ะคนเนี้ย
ทำไมกระเป๋าของน้อยจัง
เท่านี้แหละ เอาอะไรเยอะแยะ
อะไรวะ ไม่เหมือนคนจะมาเดือนนึงเลยอะ
อะไร
เอา
นี่น้อยแล้วเหรอ
สู้เขาเร็วยกขึ้นมา
ว่าไงคะ
นี่บ้านของเรา อ้าวมันปิดยังไงล่ะ อ๋อปิดนี้ก่อน โอเคคือใหญ่มาก
มึงใหญ่มากค่ะ
ใหญ่จริงๆ
ใหญ่มากค่ะ งงค่ะ
มีห้องกินข้าวนะคะ
สวยงามนะครับสวยงาม
ครัวแบบน่าทำปูดองมากเลยอ่ะมึง
เออทำไหมล่ะ
ได้เหรอ
ทำได้โหกูทำมาให้ทั่วประเทศไทยแล้วเนี่ยไอ้ทั่วประเทศอเมริกาเนี่ย
วันนี้ใครต้องทำ rapid test
ก็ ห้องน้ำ
NOBLUK กูว่ากูเป็นไปแล้วใช่ปะ อยู่อเมริกามาตั้งนาน
ตอนนี้นะครับ
ไม่ต้องตรวจ
เรากำลังจะทำการ swab test ให้กับคุณนุ่น NOBLUK นะฮะ
สวอปไปค่ะก่อนอยู่กับเพื่อน
มา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวกูจะต้องเอานี้ออกมาก่อนค่ะตลับนี้ค่ะ พร้อมเอาเข้าไปลึกๆค่ะลึก
ยัง
ลึกแค่ไหนวะมึง
ๆลึกจนมือเจ็บอ่ะ
ลึกอีก
ลึกจนมือเจ็บอ่ะ
ลึกอีก
โอ้ย
ลึกอีก
ลึกลงหรือลึกขึ้น
ลึกลึกกลางกลางมึงอ่ะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ไม่มันต้องอย่างนี้มันต้องตรงมุมนี้
เดี๋ยวคุณนุ่น
อีนุ่นมึงมันไม่ได้เข้าไปไหนเลยเนี่ย
มึงมันเจ็บแล้ว
มึงใช้ไปเนี่ยนี่มึงเอาปลายออกมา
มันต้องถึงโพรงจมูกอะความรู้สึกถึงโพรงจมูกยัง
เออ ถึงแล้วมึงน้ำตาไหลละ
อ่ะถอดมา
โอ้โหยังไม่ถึงไหนเลย
ถึงไหนเลย
ทำไมอ่ะ
อะไร เอาเข้า อะไรเดี๋ยวก่อน
เอาเข้าไปกันเท่านี้มึงเอาเข้าทางนี้
เข้าตรงๆเข้าตรงๆน้ำตาเล็ดแล้วจ้าหนึ่ง
เข้าอีก นั่นแหละเข้าไป
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เขาอีกเขาอีกเขาอีกค่อยๆปั่นเข้าไปค่อยๆปั่น
อีเหี้ย
เราเอาถูกอันใช่ไหมเนี่ย
เจ็บอ่ะ
ถูก อ่ะ
ได้ยังเนี่ยมีขี้มูกด้วยเนี่ย
ลอง อ่ะลองนะ
ลองมา
ไม่แล้วคือที่แย่ตรงคือมันต้องแยงเองเว้ยแล้วแบบก็จะไม่กล้ามันจะแบบเจ็บอ่ะ
ถ้าไม่สำเร็จเดี๋ยวให้
มาเขาบอกว่า
คุณแท็บบี้แยงให้
จะต้องวางไว้ตรงนี้ค่ะ หยดสัก3หยด 1 2 3แถมนิดนึงมา
สรุปติดจ้ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าขึ้นหรือเปล่านะ
15 นาทีค่ะ
ครบ15 นาทีแล้วนะครับคุณรอดว่ะ ไปทุกที่
Touch that you know
เออ tie-in ไปอีก
<laughs>
<laughs> ไป เดี๋ยวเราไปฉีดวัคซีนกันดีกว่า
การหาพาสปอร์ตไม่เจอแล้วหนึ่ง
Welcome <laughs> พาสปอร์ตหายจ้า
อีดอกช็อก
โลก เอาไงดีคุณ
เลิกลักแล้ว
เขาจะได้ฉีดวัคซีนไหม
ถ้าไม่งั้นก็เอาบัตรใบขับขี่กับบัตรประชาชนไปลองฉีดดูก่อน
แต่ว่าไม่แต่พาสปอร์ตจะหายไม่ได้ไง
ต้องหา เออใช่แล้วไงพาสปอร์ตก็ต้องหา
โทรหา Uber ก่อนโทรหา Uber ก่อน
เอาเบอร์ก่อน
แล้วไหนจะวีซ่าในพาสปอร์ตอีกมึง
ระทึกแล้วนะครับตอนนี้หาพาสปอร์ตไม่เจอเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่สนามบินนะครับ ไปจ้า ไปจ้าพี่เจ้ไปสนามบินจ้า
วัคซีนดีแต่กำลังนะคะ
พี่เจ้ที่แรกเจอไหมพี่เจ้
ไม่เจอ
ไม่เจอไปที่2จ้ะ
ศูนย์
ไปจ้า
บูด
อุ๊ยทุกคน ฉันเจอพาสปอร์ตของปิยะปาแล้วมันอยู่ในรถแล้วเขาก็บอกว่าเขาหาแล้วในรถไม่มีเดี๋ยวเราจะโทรหาเขากันดีกว่าว่าเขาจะพูดว่ายังไงบ้างเราแกล้งอะไรดีเราแกล้งโทรไปว่าเอ้ยแบบค่อยให้พรุ่งนี้ดีไหมอะไม่เอาไม่เอานางเครียดนางเครียดเอา ว่าเดี๋ยวแกล้งโทรหานางแล้วบอกว่าแบบเออแบบ หิวแล้วอะต้องกลับบ้านแล้วแหละมาเราโทรหาปิยะปานกันเลย นี่นะครับอันนี้เป็นระบบ Apple CarPlay นะทุกคนก็คือ
ว่าไงวินนี่
อยู่ไหนเนี่ยหิวแล้วเนี่ย
อยู่ดอลลาร์
แล้วเขาว่าไงบ้างอ่ะ
รอคิวอยู่
อ๋อนี่ยังไม่ถึงคิวอยู่หรอ
มาถึงแล้วรอแป๊บหนึ่ง
โอเคจ้าบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนที่ ปิยปานกลับมาหลังจากรอคิวนานมากเราจะโดนอะไรบ้างหรือเปล่าแต่ว่า เราก็เป็นฮีโร่ของเขานะเราเจอของเขาแล้วเนี่ย งงมากหายังไงไม่เข้าใจเอาค่าไถ่ดีกว่าเราต้องเรียกค่าไถ่ดีกว่าเอาเป็นอะไรดีอะ ซักอาหารสองมื้อดีไหมเออดีมากต้องเลี้ยงอาหารวินสองมื้อ <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวดูดีกว่าว่าเขาจะว่าไงบ้าง
1 hour later.
มาแล้วนะทุกคนมาแล้ว
เจอแล้วอยู่ที่นู่น
เจอไหมพี่จี้
อยู่ที่นู่นต้องขับไป
อยู่ที่นู่น
มึงต้องขับไปให้เขาบอกว่าต้องไปเอาตอนนี้เลยรออยู่
จริงไหมเนี่ย
yes
จริง
จริง
เวอร์
จริง
ทำไมมึงเวอร์ทำไมมึงเจอพาสปอร์ตกูเหรอ
แล้วเจอพาสปอร์ตแล้ว
เอาดีๆ
แล้วมันเจออะไรที่นู่น
เอาดีๆ
เจอ กูอาจอุตส่าห์จะอำเจอที่ไหน
เจอในรถ
เจอตรงไหน
จริงเหรอ
เจอตรงที่เท้าคุณเนี่ยแหละไหนคุณบอกคุณหาแล้ว
อีเหี้ย
เดี๋ยว
ไหนคุณบอกคุณหาแล้ว
อีเหี้ย
ไหนคุณบอกคุณหาแล้ว
อะไรวะ เจอแล้วอ่ะเจอพาสปอร์ตแล้วเจอที่ไหน
อีเหี้ยแล้วให้กูเหนื่อยทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เจอที่เท้าตรงนี้เหรอ
เจอที่เท้าของคุณเนี่ย
อีเหี้ยอะไรคะ
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมถึงเจออ่ะ
เฮ้
ก็เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันต้องอยู่เนี่ยแหละผมก็หาในรถหาเสร็จปุ๊บไปหาฝั่งคุณแล้วผมก็เจอ
ย เฮ
ก็ตรงนี้ก็มาดูหมดแล้วนะทำไมเจอได้ไง
้ย
คุณน่ะเรียกผมว่าผู้มีพระคุณเดี๋ยวนี้
อ่ะ ผู้มีพระคุณบอกหน่อย
เจอตรงที่เท้าคุณนี่แหละครับแต่ว่านี่คุณต้องเลี้ยงอาหารผม2 มื้อนะ
อ่ะมือเดียวละกันอ่ะมือเนี้ยเดี๋ยวมือนี้เลี้ยง
ได้กินฟรีได้กินฟรี
อะไรวะอุตส่าห์จะอำแม่งโดนอำกลับ
พอบอกว่าเจอปุ๊บไม่มีทางไม่มีทาง
และอีวินหน้าโคตรเนียนเลยอะ
ผมเจอก่อน
ทำไมวะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ยังไง
หลังจากหาพาสปอร์ตเจอนะครับเราก็มากินข้าวฟรีที่ร้าน
อิชิกะค่ะ กลับมาแล้ว
มีเจ้ามือเลี้ยงนะ
กลับมาแล้ว TABBII K กลับมาแล้ว
มีเจ้ามือเลี้ยงนะครับผม นี่นะครับเมนูของ คุณ NOBLUK นะครับ
ไม่กินแล้วถ่ายไหม
เอาถ่ายไว้หน่อยไง
ไม่ได้มันชืดหมดเหมือนมึงเอากล้องเลียลงไปแล้วไง
ทำไมอ่ะ Camera eat first แล้ว นี่ดู
น่ากินมาก
โอเคครับทุกคนก็ถึงบ้านแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ก็จบไปแล้วอย่างเหนื่อยๆวันนี้เจ็ตแลกมากเลยนะครับเดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วแล้วก็เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปฉีดวัคซีนกันนะครับ บายสวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยววินก็จะพาไปฉีดวัคซีนกันนะครับวินจะไปเอาไฟเซอร์เย้นี่นะครับคุณนุ่น NOBLUK นะครับเป็นคนจองให้เราจะพาเราไปฉีดใช่ไหมครับวันนี้
เป็นไกด์ค่ะ
คุณปิยะไปก็จะไปฉีดด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูฉีดวัคซีนกันดีกว่านะครับ
เย้
เราก็ถึงที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับที่นี่คือ Walgreens นะครับมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตคือต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยจุดฉีดวัคซีนเขาเยอะมากๆเลยนะอันนี้เป็นแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็มีที่ฉีดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปฉีดวัคซีนกันดีกว่ามาดูตอนฉีดดีกว่านี่วินจะเอาไฟเซอร์เข็ม1นะครับจริงๆวินเนี่ยฉีด ซีโนแวคจากที่เมืองไทยมาแล้ว2เข็มนะครับอันนี้ก็จะเป็นเข็ม boost ของวินนะครับผม เพราะว่าภูมิไม่ขึ้นเลยตอนที่ฉีดที่ไทยก็เลยคิดว่ามาฉีดใหม่ดีกว่าเดี๋ยวไปกันเลย และแล้วเราก็ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <sighs> ได้ฉีดแล้วสบายใจมากเลย ก็เดี๋ยว เราก็จะต้องเดินในนี้อีกประมาณ 15 นาทีนะครับ เพื่อดูอาการก่อนตามกฎของเขา แล้วก็เราก็จะไปกินอาหารจีนกัน เราก็มากินร้านนี้กันนะครับ
อาหารจีนกันค่ะ
หิวมาก
สำหรับเมื่อกี้นะครับวินก็ฉีดไฟเซอร์ไปนะครับ แล้วก็คุณหมอเขาบอกว่าโดสแรกเนี่ยภูมิจะขึ้นภายใน 2 อาทิตย์ แล้วก็จะขึ้น 86% เลยนะครับ ส่วนโดสที่ 2 เนี่ยเราจะฉีดห่างจากโดสแรกเนี่ย3อาทิตย์ ภูมิจะขึ้นทั้งหมด 94% ที่สามารถกันเดลต้าได้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลย หลังจากที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกจากที่นี่นะครับ อาการก็เมื่อกี้ก็คือหลับจ้าหลับเป็นตายเลยนะครับ ไม่รู้ว่า jet lag หรือว่า เป็นเพราะว่าไฟเซอร์นะครับ แต่คิดว่าเป็นเพราะว่าวัคซีนนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนมึนๆวัคซีนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีอะไรมากเราก็ง่วงก็เลยนอนนอนนอนนี่ก็แบบเพิ่งตื่นมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ นอนไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ารู้สึกปวดแขนนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่มีอาการแบบเวียนหัวจะอ้วกอะไรเงี้ยไม่มีนะ ก็รู้สึกดีมากๆเลย ได้ฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปไหนกัน พรุ่งนี้จะไปซานโจซ่านะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย